สบายดีทุกคน มื้อนี้พบกับน้องไอซ์อีกแล้วเนาะ มื้อนี้แม่น้องไอซ์กะบ่อยู่เนาะ มื้อนี้แม่น้องไอซ์กะไปปากเซกับพ่อเนาะ ตอนนี้น้องไอซ์ก็อยู่กับน้องสองคนเนาะ อยู่นำกันสามคนพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนพี่น้อง
มื้อนี้ก็อยู่กันสามคนพี่น้องกะเข้าครัวเฮ็ดกินให้น้องๆกินเนาะมื้อนี้พี่น้อง อีแม่ก็ไปปากเซแต่เช้าๆพู้นพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกินกันเลยพี่น้อง เข้าครัวเฮ็ดกินให้น้องๆสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ก็ไปเบิ่งนำกันทุกคน ของกินเราสิเฮ็ดกินตอนเพลกับน้องก็สิมีปิ้ง เอ่อ ซี้นหมูเอือบเนาะพี่น้อง แล้วก็สิตำหมักแตงพี่น้อง ของกินก็เบิดส่ำนี้พี่น้อง เพราะว่าอีแม่เลาก็ไปปากเซไปซื้อของกินมามื้อนี้แหละพี่น้อง บ่มีของกินพี่น้องเอ้ย มีแต่ซี้นหมูก็เบิดอะ มื้อนี้ก็เอือบแล้วก็มาปิ้งให้น้องๆกินเนาะ ปิ้งแล้วเราก็สิตำหมักแตงนี่แหละพี่น้อง บ่มีหยังเฮ็ดได้ อยู่นำกันสามคนพี่น้องเฮ็ดกินเองบัดนี้ เอือบ เอือบไว้แต่เช้าแต่เช้าเช้าพู้นพี่น้อง เอือบใส่แป้งนัว ผักเทียมแล้วก็ซีอิ๊วเนาะ เกลือหน่อยหนึ่ง เราก็สิตำหมักแตงอีกเนาะ พอน้องๆเพิ่นมาให้ตำหมักแตงก็สิตำอีกเนาะ สองคนเพิ่น อยู่ อยู่นำกันสองคนก็เล่นนำกันแหน่พี่น้อง เล่นอิหยังกันน่ะ
มาได้ถาม
เล่นหยังเกาะ
กินได้ถาม
เขาเล่นได้ได้ในเขาค่ะ
ดินเด็ดจะหูแล้วก็ออกที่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 ก็ออก
ให้มันเข้าในมือเขาเหรอ แนวนี้ว่าเล่นคู่มือกะ ใช้ในค้ามผมเบิ่งหน่อยติ นี่นั่นในคาม เอามาจะใช้ในคามค่ะ
เอามาไปผูกไม่ผูก
ไหนให้ใจมันจะเป็นในคาม กินมะขามเหรอ
กินคำแล้วก็ป้าไว้ให้มัน
แล้วก็เอาในมันออกมาบ่ทิ่ม
ในสุกในดิบในสุก
ในบะขามสุก นี่นะพี่น้องเพิ่นก็เล่นสองคนเพิ่น
ไปไปยังบัดยังอาชีพ
เล่นท่าเอื้อยเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศเย็นพี่น้องเอ้ย ฝนตกเมื่อคืนนี้ พอน้องๆเพิ่นว่าอยากกินข้าวอยากกินข้าวก็เลยสิมาเฮ็ดกินเนาะ ตอนเพลนๆเที่ยงๆบ่แดดซ้ำพี่น้อง อากาศกะ ฝุ่นน้ำเต็ม น้ำเต็มไร่นาเขาเจ้า ฝนตกมื้อคืนนี้ ตอนนี้เราก็กำลังสิตำหมักแตงเนาะค่ะรอถ้าปิ้งสุกพี่น้องจักหน่อยก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าปิ้งสุกก็เรามาตำหมักแตงท่าพี่น้อง ใส่ซองหมากหนึ่งเนาะ
ช่องหมากพี่น้อง
ใส่กันนะ สะแพะ
ให้สะแพะขี่รถดินพี่น้อง
ให้น้องมี่ถือกล่องให้ ก็ไปปิ้งก็สุกแล้วแล้วก็สิได้กินข้าวพี่น้อง อยากกินข้าวแล้วบ่แม่
ยังยัง
อ้าว หากว่าอยากกินข้าว
อยากกินด้วย
แม่ก็ไปปากเซ บ่มี ของกินเนาะ มื้อเช้านี้ก็กินกับต้มหมี่
มื้อนี้ก็มื้อนี้ก็บ้านเกิด อะไร
บ่แม่นบ้านแม่นะ
มัน มันเกิดอีแม่เหรอ เอามาได้
นี่ทุกคนตอนนี้เรากำลัง ซอยซี้นหมูเนาะนี่ตำบักแตงของเราแล้วแล้วพี่น้อง นี่น้องแพ้ถือกล่องให้เกลียดกันพุ่นนะ อยากจะถือกล่องอยู่พี่น้องเอ้ย ชิมเบิ่งกัน แซ่บอยู่ ชิมบ่ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
ซอยซี้นหมูกันพี่น้อง ซอยตอนซ้ำ คนถือกล่องให้ก็กินเนาะ คนตอนนี้ก็พอคนกินแล้วเนาะคนอยากกินข้าวไป
กินข้าวแล้วพี่น้อง ข้าวแล้วพี่น้อง
สามคน อยู่เรือนพี่น้องเอ้ยโอ้ยหากก็เห็นแดดออก หากก็เห็นแดดออกพี่น้อง โอ้แซ่บบ่แพ้ไหม
แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย มากินข้าวน้ำกันแล้วพี่น้อง กินข้าวตอนเพล
แม่ก็อีแม่ก็ทันได้มาเนาะ
ตอนแรกเลยพี่น้องเอ้ย ตอน สี่โมงห้าโมงแล้วพี่น้อง
แซ่บแห้งบ่
แซ่บพี่น้องเอ้ย มาเรียกมากินน้ำกัน
เอ้ยอ้ายเฮ็ดแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแห้งเพิ่นว่าเนาะ ไปไส เผ็ด สองหมากนี่ก็เผ็ดพี่น้องเอ้ย อาหารเฮาก็เบิดเท่านี้แหละบ่มีหยังกินพี่น้อง แม่ก็ไปปักเซไปซื้อแนวกินมามื้อนี้แหละ มื้อเช้าก็ต้มแม่
ตรงนี้ยังยังอยู่
อืมเผ็ดแห้งบ่เนี่ย
มันท่านเรื่องประเภทแบบ เลย
ล่มเด้อพี่น้องเอ้ย
เลย ต้มมีนี่ยังอยู่ในตู้นี้
เนาะ ล่มกะ ล่มพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันพี่น้อง อยู่สามคนไหนน้อง เฮ็ดกินเองกะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดได้ส่ำนี้แหละมีแต่ซี้นหมูก็ได้เอือบปิ้งพี่น้อง คันมีอย่างอื่นก็สิเฮ็ดอย่างอื่นได้ โอ้ นี่ต้มหมี่มื้อเช้านี่ก็ยังยังอยู่พี่น้อง
กระดูกกระเบิดแต่ เด็กกระดูก
ต้มหมี่ มีเส้นข้าวเปียกนำกินมื้อเช้านี่แหละพี่น้องเอ้ยถ้วยไผถ้วยมันบ่มีแนวกิน ต้มหมี่กิน อยู่บ่ได้ออกไปเล่นไสพี่น้องย้าน โควิดเนาะ อยู่แต่เรือน มีแต่แม่ไปปากเซ โอ้โห
แซ่บ ยังไม่ใส่ โอ้ย
เอามันสิขวำหันญาติกันอยู่วะ
ใส่เส้นข้าวเปียก
จั่งใดกะ เป็นกำลังใจให้น้องไอเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็คือจบส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย น้อง
ใจไอเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบาย
น้องไอก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วเนาะ หาก็สิ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้
มาลงนี่แหละ
ไอฝากเป็นกำลังใจให้ไอเด้อฝากกดติดตามไอเด้อ
บ๊ายบายนะ
บาย
เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
บาย
บ๊ายบาย